สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านนักลงทุนทุกๆท่านนะคะ รับชมสดๆผ่านทาง Facebook Live เช้าวันนี้ท่านไหนเข้ามารับชมแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ไปตามกลุ่มหุ้นต่างๆให้หมวยด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบห้า นะคะ เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตอนนี้ สิบนาฬิกาสามนาทีนะคะ ตลาดหุ้นบ้านเราเปิดแล้วนะคะ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาล่าสุดเนี่ยประมาณ หก จุดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหกสี่ศูนย์ บวกลบบวกลบ วอลลุ่ม หกพัน ล้านบาทนะคะ เปิดมาประมาณ ไม่กี่นาทีเอง volume มา หกพัน ล้านแล้วนะคะ ถือว่า volume สูงไหมต้องไปถามพี่นิพนธ์กันนะคะ พูดคุยสองสายสายแรกอาจารย์นิพนธ์ต่อด้วยอาจารย์เปียกนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณนิพนธ์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ ตลาดหุ้นขึ้นมาแล้วนะคะ
ครับ ครับก็
เช้าวันนี้เก็งกำไรกันได้อยู่ใช่ไหมคะ ตลาดบ้านเราในเดือนนี้นะคะ
ตลาดน่าได้เวลาขึ้นนะ
ค่ะ
มันได้เวลาขึ้นแล้วล่ะเนี่ย
ได้เวลาขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จากเนี้ยมันได้เวลาขึ้นแล้วล่ะนะแต่หุ้นบางตัวจะลงอะไรเนี่ยก็ว่าไปนะแต่พูดถึงเซ็ตเนี่ยมันน่าจะได้เวลาที่จะต้อง
ค่ะ ไป
ขึ้นไปไปได้ระดับหนึ่งนะในในช่วงจากนี้ไปนะแล้วธันวาอาจจะแผ่วมกราก็ขึ้นต่ออะไรเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องติดตามดูไปนะครับแต่กลุ่มหุ้นที่เล่นเนี่ยก็ก็จะเป็นหุ้นที่ยังเป็นแบบนักลงทุนไทยเล่นกันเองอยู่นะ
ค่ะ
กลุ่ม เจ มาร์ท นะครับรวมทั้งตัว ยู นะฮะก็ยังขึ้นต่อได้ดีอยู่นะนะครับ
ค่ะ เออ ใช่ ซิ่งอยู่นะซิ่ง
อืม อืมอืมอืมก็ตัว เจ เอ็ม ที เนี่ยเราก็คงจะไม่ซื้อแล้วก็คงเป็น เจ มาร์ท อะไรเงี้ยนะครับ
เจ เอ็มทีไม่ซื้อแล้ว
ส่วนกลุ่มที่ที่เป็นกลุ่มเด่นๆก็คือเมื่อวานก็มีการออกออก research ไปตั้งแต่วันศุกร์นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีโรงไฟฟ้าจะมีสองโรงก็คือ จี พี เอส ซี กับกับ อี เอ นะ
ค่ะจีพี
สองตัวนี้ก็
เอสซี
กับ อี เอ สองตัวนี้ก็ดูในแง่ของอ่าแบตเตอรี่นะฮะรถ อี วี นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีหุ้นของ เค ซี อี ฮาน่า เนี่ยก็มองการเติบโตในปีหน้านะครับ
ค่ะ
นะครับส่วนกลุ่ม J กลุ่ม
เคซี
J เนี่ยก็จะดูมาเกือบทุกตัวนะ
ฮาน่า
นะครับ อ่าใช่
ค่ะ
เราก็จะมี
ก็กลุ่มกลุ่ม กลุ่ม J พี่วินัยบอกว่าอย่าง เจ เอ็ม ที ไม่ ไม่ ไม่ซื้อแล้ว เพราะมันขึ้นเยอะแล้วนะคะ แต่ J-Mart ยังมี
ใช่ซื้อ เจมาซื้อได้เออ
ได้อยู่ คือยังมี อัพไซด์ อยู่จากจากราคาที่
ใช่
ที่เห็นจากกราฟ
เจมาซิงเกอร์เนี่ยยังได้อยู่
ในขณะนี้นะคะ
ใช่
ซิงเกอร์
ก็จะเห็นว่ารอบนี้กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อ่ะมันมันมีเริ่มมาเริ่มมี เอช วี ไอ มามี ซี แซด มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ มาหลายตัวนะไม่ใช่แค่
นะครับหุ้นหุ้นขึ้นใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่แค่ตัวเดิมๆ สามตัว ฮาน่าเดลต้ากับ
ใช่ใช่
เค ซี อีนะ
ใช่
ตอนนี้มีตัวอื่นๆที่ก็ขยับตามด้วยนะคะ
คือถ้าใครเปลี่ยนลายไปเป็นลายที่ไปเรื่องของรถยนต์นะไป อี วี เนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็สามารถที่จะขึ้นได้หมดนะฮะคือถ้าทำลายเดิมๆอยู่แล้วก็พวกนี้มันก็แค่ขึ้นลายใหม่อะนะฮะมันก็สามารถที่จะอ่าที่
ค่ะ ค่ะ
ที่จะเติบโตได้นะฮะในยุคที่เป็นเทคโนโลยีนะ
ค่ะ
เป็น supply chain พวกเนี้ยมันก็คือใครจะมาทำโรงงานใหม่เนี่ยมันก็คือยากนะฮะแต่คนที่เขาทำอยู่แล้วอาชีพเดิมอยู่แล้วนะครับ
ก็ต่อยอด
ก็แค่แค่แค่แต่ยอดเปลี่ยนกำลังสายการกำลังการผลิตขึ้นไปเพิ่มเข้าไปอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะมาได้ได้ดีนะฮะเพราะโลกมันเปลี่ยนไปเป็นยุคของ ของ เทคโนโลยีนะฮะ ส่วนแบงก์เราเลือกอยู่สองแบงก์เหมือนเดิม K-Bank เอส ซี บี นะฮะ
ค่ะ
เราก็จะมีกลุ่ม กลุ่มของค้าปลีกเราก็เลือกแมคโครนะฮะหมายถึงว่าไม่ถึงนี่เป็นพวกหุ้นใหญ่ๆทั้งหมดที่ที่เราเลือกมานะฮะใน ในการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเล่นรอบหรืออะไรเนี่ย จนถึงประมาณสัก จาก เมษาหน้านะประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนจังหวะการเข้าซื้อก็ก็ต้องหาจังหวะการเข้าซื้อเอามันเป็นเป็นเรื่องคนละเรื่องนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมาซื้อ เค ซี อี ตรงนี้จะซื้อตรงนี้ก็ก็ต้องรู้ว่าต่อยอดนะครับ เค ซี อี เนี่ยจะให้ราคาไว้ที่หนึ่งร้อยสองนะ มันก็จะไปหนึ่งร้อยสองเลยก็ได้หรือมันจะย่อนะฮะอันนี้ก็ต้องดูเทคนิคนะฮะ ก็ถ้า เค ซี อี จะขึ้นจากนี่ไปเลยก็ต้องไม่อะไรอะไรเงี้ยนะฮะ ต้องไม่หลุดนะไม่หลุดราคาเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูให้นะ
ค่ะ
ส่วน research ก็สามารถหาได้นะครับ หรือเอาไปแฝงก็ได้นะฮะ เค ซี เมื่อเบรกขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับสำคัญก็คือตรงแปดสิบเก้าบาทเนี่ยนะห้ามห้ามหลุดย้อนลงไปนะ
ค่ะ
นะครับฮาน่านะฮะ ถือว่าถ้าจะไปหนึ่งร้อยสองเลยฮาน่านี่ให้ไว้ที่แค่แค่แปดสิบหกนะ อันนี้ถ้าถ้าจะเล่นก็ก็ฮาน่าก็ไม่ควรย้อนแปดสิบสองลงมานะฮะ
ค่ะ
นะครับฮาน่าก็ค่อนข้างเด่นนะ นะครับฮาน่า เค ซี อี แล้วก็จะมี ช่วงนี้ก็จะมี อี เอ นะฮะ อี เอ ถ้าจะไปเลย อี เอ นี่ให้ให้ให้แนวต้านไว้แปดสิบนะฮะเพราะฉะนั้น อี เอ ต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ก่อนหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด ห้าสิบเนี่ยนะฮะ ถ้าผ่านไปแล้วนะฮะ แล้วย่อก็ห้ามหลุดหกเจ็ด ห้าสิบนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าตรงนี้จะย่อก่อนก็เดี๋ยวค่อยผ่านก็จะใช้กฎเกณฑ์เดียวกันนะฮะ อันนี้ก็เป็น อี เอ ก็แถวนี้ก็คงยังไม่ต้องซื้อนะครับแต่ถ้าเป็น
ค่ะ
จี พี เอส ซี เนี่ยมันลงมาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จี พี เอส ซี แบบเนี้ยอันนี้ก็บอกว่าซื้อได้นะ ก็คือซื้อได้ซื้อสะสมได้อาจจะลงไปเจ็ดสิบก็ซื้อสะสมได้นะฮะ มันเป็นโซนของการสะสมนะฮะก็ซื้อได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ
อืม
ตัวอื่นอีกก็มีแมคโครนะฮะ แมคโครเนี่ยก็ให้แนวรับสำคัญไว้ที่สี่สิบหกนะฮะเป็นการซื้อสะสมที่สี่สิบหกบาทนะฮะ ประมาณสี่สิบหก สี่หก เจ็ดห้าประมาณเนี้ยนะครับ
ค่ะ
หุ้นพวกนี้มันเป็นหุ้นที่ปลอดภัยในปีเสือในปีหน้านะฮะ คือหมายถึงว่าถ้าเราพูดกันถึงราคาวันเนี้ยนะครับแล้วดูไปถึงเมษาเนี่ย ระหว่างนะฮะไม่ใช่พอดีเป๊ะเดือนเมษานะระหว่างนั้นน่ะ อาจจะมีราคาต่ำกว่า แถวแถวราคาวันนี้บ้างนะฮะ แต่แต่โดยทั่วไปเขาจะมีอัพไซด์สูงกว่านี้นะ
ค่ะ
เป็นแต่ละตัวไปนะครับ K-Bank นะฮะ เค แบงค์ นี่ให้หนึ่งร้อยแปดสิบห้านะฮะ เค แบงค์ ก็ไม่ควรจะย้อนกลับมาที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าไม่ควรต่ำกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ เอส ซี บีแต่
ค่ะ
เอส ซี บี เนี่ยเขาให้ราคาไว้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะฮะ ในหลักของการเทรด เอส ซี บี ก็ห้ามหลุดหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ
ค่ะ
เราจะปล่อยไปต่ออีกเท่าไหร่ก็ได้ก็จะเห็นว่าที่ให้มาเนี่ยก็จะครบเกือบทุกกลุ่มนะฮะมี เอส ซี จี พี ตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เอส ซี จี พี ก็อยู่ในช่วงของการสะสมสะสมหุ้นนะครับ ราคาก็จะเป็นตั้งแต่หกสิบบาทนะฮะ หกสิบบาทหกสิบบาทห้าสิบนะครับ ราคาก็ประมาณเนี้ยถ้าราคาประมาณนี้ก็ก็จะดูว่าสวยงามนะนะฮะการขึ้นต่อไปก็น่าจะสูงกว่าเจ็ดสิบเอ็ดอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีหุ้นเนี่ยเป็นหุ้นอันนี้เป็นหุ้นก็ขนาดใหญ่หน่อยนะ คือถ้าเรามองว่าเซ็ตจะขึ้นไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย เรามองเรามองว่าจากนี้ไปเซ็ตน่าจะขึ้นไปก่อนนะ นะครับขึ้นขึ้นไปพันพันเจ็ดร้อย
ค่ะ
คือทรงของเซ็ตบอกว่าจะขึ้นนะครับ
พัน ค่ะ
ไปพันประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ก่อนนะ ก็ก็ในก่อนก่อนที่จะลงอะไรเงี้ยนะครับก็ก็ค่อยว่ากันถ้าลงมาก็ถ้าไม่หลุด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะขึ้นคุณจะขึ้นผ่าน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก่อน แล้วถ้าลงมาไม่หลุด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เนี่ย คราวนี้ก็จะต้องก็ต้องดูว่าจะขึ้นใหม่ไปไหนนะฮะแต่รอบเนี้ย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าลงไปข้างล่างไม่ถึงว่าหลุดข้างล่างลงไป หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ หรือว่าลงไปหลุด หนึ่งพันหกร้อย แล้วค่อยขึ้นไป หนึ่งพันเจ็ด เนี่ยมันน่าจะขึ้นก่อนที่จะลงนะ อันนี้ดูตามตามชาร์ตนะว่าเซ็ตก็น่าจะขึ้นจากเนี่ยไปนะ
ค่ะ
แล้วก็ก็มีเวลาขึ้นที่เป็นที่เรียกว่าแรลลี่เนี่ย ประมาณสัก สามสี่ เดือนแต่หุ้นก็ต้องแยกแยะนะครับ ต้องแยกแยะตามเทคนิคไปนะครับก็ก็มองว่าหุ้นไม่ได้ลงนะก็น่าจะขึ้นต่อจาก
ค่ะ อืม
จริงๆก็ ก็ออกหลายรายการนะก็บอกว่าน่าจะขึ้นจากวันเนี้ย
ค่ะ
วันจันทร์เนี่ยวันนี้น่าจะเริ่มขึ้นได้แล้วนะ
ค่ะ
ก็ต้องตามดูต่อไปนะครับว่าถ้าจะขึ้นก็อย่าหลุด หนึ่งหกสามสองจุดแปดแปด นะฮะ นะครับแล้วก็ต้องเป็นแบบค่อยๆขึ้นนะฮะชุดหุ้นที่ขึ้นก็ต้องดูว่าใครเล่นก็ได้ใครเล่นก็ได้นะฮะ อย่างบางตัววันนี้ที่เล่นเข้ามานะฮะ ที่เป็นหุ้นอ่า คืออย่างนี้ที่มองหุ้นขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งเรามองว่าดอลลาร์แข็งและบาทแข็งไง
ค่ะ
อันนี้มันชัวร์ว่าเงินไหลเข้านะฮะอันนี้มันชัวร์ว่าเงินไหลเข้านะครับ
ค่ะ
เงินเงินไหลเข้ามานะฮะ ก็ วันนี้ตัวที่เล่นเข้ามาถ้าเป็น หุ้น X ก็เป็น อี โฟร์ แอล นะ นะครับ
อืม
มันมันก็ในนี้อธิบายให้ฟังนะไม่ได้ให้ซื้อนะมันก็จะเล่นอย่างเงี้ยตัวไหนอยากเล่นก็เล่นอะไรเงี้ยนะครับ เข้าเข้ามาตลาดไม่ได้เป็นตลาดที่ดีไงนะครับ
ค่ะ
อ่าใครอยากเล่นก็เล่นนะครับ ใครอยากใครไม่อยากเล่นก็อย่าเล่นอะไรเงี้ยนะ นะครับ เพราะนั้นพอประกาศผลการดำเนินงานออกมาแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันเด่นสุดถูกไหมฮะ
ค่ะ
คือมันเด่นสุดนะเพราะกำไรมันออกมาเด่นสุด ธนาคารก็ก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับ อาจจะมี โรงไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะพูดถึงอนาคตนะ อี เอ กำไรก็ออกมาก็ก็ดีนะใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ประมาณนี้นะครับก็ ก็วอลุ่มก็เข้านะฮะ ซึ่งก็เคยบอกไว้ว่าเออก็แปลกนะถ้าฝรั่งอยู่ดีจะลดน้ำหนักการลงทุนในบ้านเราแล้วก่อนหน้านี้ซื้อมา ห้าหมื่น ล้านนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลักในการวิเคราะห์คือเราดูฟันโฟเป็นหลักนะ
อืม
ส่วนหุ้นเนี่ยใครอยากเล่นก็เล่นกลุ่มไหนจะเล่นก็มาเล่น ไม่มีใครว่าอะไร นะครับ
ค่ะ
ถึงถึงเวลาจะเล่นก็ ก็ เอช วี ไอ ก็แนะนำให้ซื้อมาแล้วนะฮะแล้วก็แนะนำให้ถือนะนะครับถือแบบขึ้นแบบมีนัยยะสำคัญนะฮะแต่ก็ต้องรู้ว่าถ้าหลุด
ค่ะ
ตรงไหนนะครับเจ็ดบาทเก้าห้าอะไรเงี้ยก็เราใช้เทคนิคนะครับในเรื่องของราคานะครับ ถ้าตลาดขึ้นแบบนี้ก็ต้องบอกว่ามันขึ้นกระจายมันเล่นทุกกลุ่มนะฮะ นะครับ มันเล่นทุกกลุ่มตัวไหนที่ไม่ดีก็ขายออกมาอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องอดทนหุ้นที่มันปรับฐานอยู่นะครับ อ่า ซี บี จี ขึ้นไปก็ต้องมองว่าเป็นเป็น rebound เอส ซี จี พี ก็ เป็นหุ้นที่ยังปรับฐานไม่เสร็จนะครับปานปูก็ยังปรับฐานอยู่ปรับฐานไม่เสร็จกันกุลปรับฐานยังไม่เสร็จปรับฐานอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ถึงว่าจะลงนะเพราะฉะนั้นหุ้นช่วงนี้ไปจะเล่นง่ายนะ
ค่ะ
ต้องกล้าเล่นนะนะฮะ
พันเจ็ดร้อย
ต้องกล้าเล่น
นะคะ มีโอกาสเห็น
ก็ก็ประมาณที่คิดว่าน่าเอาเอาว่าพันเจ็ดก่อนพันหกอ่ะ นึกออกไหมฮะไม่ใช่ลงไปพันหกแล้วไปพันเจ็ดในในทิศทางตัวนี้น่าจะเป็นพันเจ็ดก่อนพันหก
ค่ะ
คือถ้ามันจบที่พันเจ็ดมันมันก็ลงมาพันหกได้ใช่ไหม
ค่ะ
เออหรือว่าพันเจ็ดจะขึ้นต่อไปเลยอันนี้ก็ต้องไปประเมินใหม่นะ ต้องไปประเมินใหม่แต่มองว่า จริงๆก็พูดมาตั้งนานแล้วนะครับว่าพฤศจิกาไปแล้วแล้วหุ้นมันจะขึ้น นะแล้วขึ้นถึงเดือนเมษายนนะแต่ช่วงของการสะสมหุ้นเนี่ยก็อยู่ในช่วงกันยาตุลานะก็ต้องเลือกซื้อหุ้นเป็นรายตัวไปแล้วก็ควรจะซื้อมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าจะซื้อต่อที่นี่ไปก็ก็ต้องดูจังหวะทางเทคนิคนะฮะ หรืออาจจะตกรถไปเลยก็ได้ ถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
อาจจะตกรถไปเลยก็ได้ถ้าไม่ได้ทำตามนั้นนะครับ อย่าง เค ซี อี ก็แนะนำมาล่าสุดก็เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหม
ค่ะ
รวมทั้งฮาน่ามันมามันมาด้วยกันอยู่แล้วนะครับ อืมก็อาจจะมีคนถามว่าเดลต้าเป็นไงก็บอกว่าก็มันก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะ นะครับแล้วก็เราก็ไม่ได้แนะนำ
ค่ะ
อ่ามันมีเรื่องรำคาญจงรำคาญใจเลยเราก็อย่าไปไปเล่นกับมันนะ ส่วนหุ้นอย่างอื่นนะครับนอกจากกลุ่ม J ก็จะมี Triple I อะไรพวกนี้นะก็อยู่ในช่วงของการสะสมนะครับ
ค่ะ
ก็ก็ก็ต้องประมาณนี้นะคือ volume มาแล้วนะฮะ fund flow เข้ามาแล้วนะครับ แล้วเราก็ยังไปติดเรื่องพื้นฐานเนี่ยอันนั้นเราก็ไม่ต้องเล่นหุ้นนะ
ค่ะ
ครับ มันมาแล้วเขาเล่นกันเราก็เล่นไปกับเขานะ ตัวที่แนะนำมาเมื่อสัปดาห์ก่อนก็คือแบมจะแบมได้ไหมฮะ
ค่ะจำได้ค่ะ
อ่าแล้วบอกเนี่ยแล้วมันจะขึ้นแล้วนะครับ มันก็ขึ้นนะวันนี้ก็ขึ้นมาอยู่อันดับต้นๆนะ
อืม
นะครับเป็นแบมเป็น True นะฮะ True ก็ลงไปก็กลับขึ้นมาใหม่อันนี้มันแสดงว่ามันเป็นการเล่นโดยนักลงทุนในประเทศเป็นหลักนะฮะ
ค่ะ
นะครับ บี บี แอล ก็ ขึ้นมานะขึ้นมาก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าห้ามขึ้นนะ ถ้าถ้าจะเล่น บี บี แอล เค-Bank เอส ซี บี ตอนนี้ก็ ขึ้นมาเพื่อประคองเซ็ตนะครับประคองเซ็ตก็บวกวันละสิบจุดเนี่ย
ค่ะ
สิบวัน สิบวันก็สิ้นเดือนก็ถึงแล้วนะไปเจ็ดใช่ไหม
ค่ะ
อาจจะมีการลงเดี๋ยวก็ไปนับขึ้นกันใหม่นะครับ ก็ก็จะประมาณนี้ส่วนหุ้นตรงนี้จะเห็น ว่าหุ้นบางกลุ่มเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เข้ามา นะครับอ่า ซี พี ประกาศกำไรออกมาขาดทุนเลยนะฮะก็ขายก็ถูกนะก็ถูกแล้วนะฮะ
อืม
หลุดยี่สิบห้าบาทก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นใครเล่นหุ้นที่ยังติดยึดอยู่กับ ติดยึดอยู่กับไอ้ตัวเดิมๆอ่ะนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
ไม่ดูข้อมูลเพิ่มอันนี้มันก็จะ ซี พี ไม่เป็นไหนก็จะฟาดหัวฟาดหางทำไมวันนั้นแนะนำไปแนะนำมันก็ขึ้นนะใช่ไหม
ค่ะ
เออขึ้นแล้วไม่ขายแล้วจะให้ทำไงอ่ะก็คุณไม่ยอมหาความรู้นะฮะ เพราะตลาดหุ้นมันไม่ใช่ง่ายๆหรอกนะครับเมื่อไหร่ก็ไม่ง่ายถ้าเราแบบว่าเข้าใจว่าหุ้นหนึ่งตัวที่คุณซื้อคือการฝากเงินออมทรัพย์หรือเงินฝากประจำอ่ะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะผิดพลาดอ่ะมันไม่ใช่ไงใช่ไหม การฝากเงินก็ดูว่าแบงก์ไหนให้เรทดีก็ไปฝากนะฮะก็แค่นั้นแต่หุ้นมันไม่ใช่นะต้องดูข้อมูลนะ
ค่ะ
ข้อมูล ข้อมูล ซึ่งมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ก็สรุปว่าเข้าใจผิดทุกอย่างก็ผิดหมดนะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะ
ค่ะ ทองคำนิดนึงนะคะ จี โอ Series Z นะคะ
ทองคำก็จะ ถ้าถ้ามองแบบนั้นก็ก็มองว่า ทีเฟกน่าจะขึ้นนะครับ ส่วนทองคำให้ดูวันนี้นะครับวันนี้ถ้าทองคำลงต่ำกว่าหนึ่งแปดสี่สี่นะครับก็จะยืนยันว่าจบรอบของการขึ้น นะฮะรอบนี้ที่ขึ้นมาจาก หนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปดนะฮะวันที่ให้ลองวันสุดท้ายนะฮะ ก็วันนั้นที่ลองขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้าวันนี้นะครับ ลงมาหรือวันไหนก็ได้ที่ลงมาต่ำกว่าหนึ่งแปดสี่สี่นะครับคือแปดสี่สองแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ก็ ก็แสดงว่าจบรอบ ครับเพราะฉะนั้นทองคำในจุดข้างบนที่เข้าเขต
ค่ะ
overbought เนี่ยนะ ก็เป็นไปได้สองอย่างนะครับถ้าจะขึ้น ก็ต้องขึ้นวันนี้นะ
ค่ะ
แต่จะขึ้นวันนี้ก็ต้องเบรก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นไปเลยนะ ก็เขาก็จะเล่นกลางคืนนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ประมาณสักสามโมงก็จะมีอาการแล้วจะขึ้นไป หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ จะขึ้นไปอีกเนี่ย การขึ้นของทองคำก็ ขึ้นมาแค่นี้แล้วจบก็ได้หรือจะขึ้นต่อไปให้จบเลยก็ไม่เกิน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ก็ได้นะ
ค่ะ
นะครับอืมก็เป็นเป็นทองคำก็คือเป็นการเล่นเล่นสั้นนะ ถ้าภาษาเขาบอกว่าย่อลองเมื่อวันศุกร์ย่อลอง stop loss หนึ่งแปดสี่สามนะเพราะฉะนั้นก็ต้องลองมานะ
ค่ะ
ลองมาแล้วก็เป็นโดจิวันนี้เป็นโดจิอีกมันก็จะบอกว่าแถวเนี้ยเป็นแนวต้าน เป็นแนวต้านแล้วถ้าเกิดสัญญาณ reversal นะฮะก็จะเกิดในวันนี้นะฮะ โดยที่ ลงไปต่ำกว่าหนึ่งแปดสี่สองนะก็จะเป็นสัญญาณ reversal ที่จะลงกลับไปข้างล่างนะ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้
ได้ค่ะนะคะ ครบถ้วนเลยวันนี้นะคะ เดี๋ยวตามต่อภาคบ่ายที่ ที เอ็น เอ็น ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์นิพนธ์มากๆเลยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้ขออภัยด้วยคอมพิวเตอร์มีปัญหานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตออกนะคะ แล้วก็เข้าไลฟ์ของอาจารย์เปียกนะคะ ก็เดี๋ยวทุกคนตามมาอีกหนึ่งคลิปนะคะ ต้องกราบขอบคุณอาจารย์นิพนธ์สำหรับในช่วงเช้าวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ